เมื่อวันพระที่ผ่านมาวัดภาวนานางาโน่ได้จัดกิจกรรมงานบุญ เพื่อให้ผู้มีบุญได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน โดยในภาคเช้าทุกท่านต่างร่วมสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ ด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ เมื่อได้เวลาอันสมควรต่างช่วยกันจัดเตรียมภัตตาหารเพลถวายแด่คณะภิกษุสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์ ส่วนในเวลา 12 นาฬิกาเป็นช่วงกลั่นใจให้ใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่าย ด้วยการปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีจุดประทีปเพื่อบูชาแด่พระรัตนตรัย พร้อมกับสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณเป็นทำนองสรภัญญะ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี คือการทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรพัชราชิมิสุประธานบุญพิธี ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนสาธุชนก็ได้พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีล พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งรับฟังปกิณกะธรรมจากท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่ได้กระทำร่วมกันในวันนี้ค่ะ